แล้วมาถูกไหม
ข้าแผ่นดินอะไรอ่ะ
แผ่นดินโลวิสัย
โลพิสัย เรามาโลพิสัยพี่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วเมืองมึงอะ
เมืองเราชื่ออะไร
ลงวิถี
กูว่ามึงมาผิด
โกศลนคร
โกศลนคร
นี่เป็นเจ้าจริงๆไม่ได้หรือเขาจับฉลากได้
มึงอย่าให้ตันเนี่ยมึงต้องไปก่อน
อ่า เออตอนนี้พระสหายเขาจะมาเจอเจ้าขวัญอ่อน
จะมาเจอ
ใช่
และเจ้าชื่ออะไร
เจ้าชื่ออะไรนะ
เพชรรัตน์
เพชรรัตน์
และเมียเจ้าชื่ออะไร
เมียเจ้าชื่ออะไร
ไปรับรางวัลก่อน
ใคร
คนนี้ เอาทีละอย่างที่งงไปหมดแล้วกูเนี่ย น้องหญิงบอกชื่อเข้าไป
อ๋อ
เพชรรัตน์พัชรา
พัชรา
ใช่เข้าไปได้ยัง
เข้าได้แล้ว
โอเคนำไปเลย
เชิญเชิญเชิญ
ซับเป็นสัตว์ดีเลย
ขอบคุณด้อม
พี่ไปเถอะเจ้าพี่ไหนไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้ว
ขอบคุณด้อมอีกทีนะคะ
ขวานออกจะหายแล้วแม่มึง
โอ้โห
อ้าว
ไม่เจอไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงเพื่อน
สบายดีตกใจหมดเลย
สบายดีใช่ไหม
อ้าว
ไม่เจอกันนานเลยนะพ่อมึง
จ้าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
เป็นยังไงบ้างพ่อมึง
ก็สบายดี
ว่าแต่ว่าแต่หล่อนะเนี่ย
ธรรมดาเป็นกษัตริย์คนโสดก็ดูแลตัวเองบ้างนิดหน่อย
โสดแล้วเหรอ
เป็นโสดตั้งนานแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ได้เพื่อนรักแค่คำเดียว นี่อะไรเนี่ย
ไม่ได้เจอนานนะคะเจ้าพี่
เฮ้ยอ่อนๆคุยกับเราดิอย่าไปคุยกับ ไม่เห็นสีได้ยังไง
เดี๋ยวมันยังไงกัน
ขวัญอ่อนไปรับรางวัล
ขอบคุณแม่จันนะคะ
เดี๋ยวขวัญเสียรออยู่นี่
ขอบคุณแม่จันครับ ขอบคุณแม่สอนนะครับ
ขอบคุณแม่สอนด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายนะคะขอบคุณ ทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ตามที่สัญญิงสัญญากันไว้ว่าถ้ามีลูกหญิงลูกชายนะให้มั่นหมายกันในอนาคตจะต้องแต่งงานเป็นทองแผ่นเดียวกันเราสองแผ่นดินเนี่ยเพื่อน
เราจำได้แสดงว่าที่มาวันนี้เนี่ยต้องการมาทวงคำสัญญา
ถูกต้อง
เออ แล้วยังไงล่ะ เอ่อพระคู่มั่นของลูกสาวเราอยู่ที่ไหนกันล่ะ
อ้าวก็นี่ไงนู่นไงนู่นไงนั่งอยู่โน่นโน่นโน่น
เห็นหน้าค่าตามันเป็นยังไงกันล่ะลูกเฮ้ย
ถวายบังคมพระยาค่ะ เป็นอะไรเนี่ย
ทำไมเสียงดังอย่างนี้เนี่ยคนเนี้ย
เพื่อนขี้ตกใจมากกว่า
กระหม่อมฉันขวัญฟ้าพระยาค่ะหรือว่าองค์ราชบุตรสองฝ่ายพระยาค่ะเสด็จพ่อ
องค์ราชบุตรสองฝ่าย
พ่อของน้องรุ้งทองพระคู่มั่นของกระหม่อมฉันใช่ไหมพระยา
พ่อเองลูกพ่อเอง
แล้วไหนนะพระยาค่ะน้องรุ้งทองคนไหน
รุ้งทองอยู่ทางด้านขวามือลูก
ไหนพระยาค่ะ
หม่อมฉันดวงทอง ถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเลยค่ะ
กันเอาไว้นะลูกนะรุ้งทอง พระคู่มั่นเจ้า
สวยไหมลูก สวยจังเลยลูก
โอ้ย
เรือไม่
หน้าที่ทำสองอะไร
เชียร์
ใจปะ
เป็นคู่มัน
เอ้ยเอ้ย
ขวัญฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเจ้ากูห้าวอีกแล้ว เดี๋ยวฝ่าบาท
ฉันสอ
ไม่ใช่
งพระอะไร
ใจเย็นตอนนี้พ่อเขานั่งหัวโดอยู่เนี่ย เกรงใจพ่อเขาหน่อย
วัยรุ่นใจร้อนนะเพื่อน
นั่งก่อน
ไอ้นี่บอกเจ้านั่งหัวโด
นี่ก็คุยเก่งนะลูก
ยังไม่ได้แต่งงานเลย
ฉันโสภา ทองผุด ฉันสวยล้ำงามทุกจุด ครั้นต้องหยุด และจ้อง เคยนั่งมอง
ไปไปแล้วไปแล้ว
สายรุ้ง
และขยันเดินซะด้วย
ที่พวยพุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนสิ
สู่ อะไร
ใจเย็นๆสิ ระงับอารมณ์สักนิดนึง
เหมือนพ่อตอนวัยรุ่น
ไม่ใช่เมืองเรา
เคยนั่งมองสายรุ้ง ที่พวยพุ่ง
เหนือจะเจ้าจริงๆเชียว
สู่ฟ้า สีรุ้งอราม งามตาดูท้องนภา ผุดผ่อง
เฮ้ย
สีรุ้งอราม
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
งามแท้ ยังสวย แพ้ รุ้งทอง
มับเขาให้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อุ้มไปทำไมเนี่ย เออ ไม่เห็นน้องตรง
พ่อหนุ่ม
พี่ยุ่งจริงๆเลย ไปหาอะไรมาให้มันกินสิ
สวยไหมคะ
จะได้อยู่เฉยๆ
มาทำควา
ใจมากเลย
ม รู้
เหงาปาก
จัก
สวยว่ะ
มา
ถูกใจชอบ
ถา ม ตามทัก มาบอกรักรุ้งทอง น้องกลัวเหมือนลิง
ใจเย็น
ใจถูกใจ
ไอ้แก้วพอได้แล้วก็ทิ้ง
ๆลองดูเชิงมัน
ทำตัวเหมือนเสือ มีเชื้อสิง ดูเย่อหยิ่ง พยอง มองพ่อหนุ่ม คลุมเครือ จะพายเรือ ข้ามคลอง
ยังไงวะเนี่ย
เอาแล้วจะทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปหยิบมีดขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
ตายแล้ว
แทงเข้าไปหัวใจกรีด กรีดเนื้อหนังมังสากรีด เอาแล้ว แขวกแขวกอกเอามือลุก ไปควักหัวใจ
ปุ้ง
อุ้ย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  อะโถ
เจ้าพี่
เพียงเขามองตาเสด็จพ่อแล้วนะ
โอ้โห
เสด็จพ่อ
เปี้ยงไม่ได้ดูอะไรเลยอะ
เสด็จพ่อจะ จะงอกดวงเนตรออกมาทำไมนะพี่
ดวงตา พูดง่ายๆก็ได้ดวงตาแบบดวงเนตร
เปี้ยงให้ดูหน่อยสิลูก
ให้น้องนะพี่ยะค่ะ
อ๋อ
เจ้าพี่นี่
เก็บไว้นะจ๊ะ
เออ
เออขอเดชะพี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
ว่ายังไงลูก
น้องรุ้งทอง สวยถูกใจกระหม่อมฉันมากเลยพี่ยะค่ะ
สวยใช่ไหม
จะแต่งงานวันนี้เลยได้ไหมพี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
เออ
พ่อแม่มึงแต่งวันนี้เลยเหรอลูก
แต่งวันนี้เลยสิพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันพร้อมแล้วพี่ยะค่ะ
เออ
ผู้ชายพร้อมแล้ว
เจ้าพี่
อะไร
หม่อมฉันว่า
เชื่อที่
แต่งตอนนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเพคะ
แต่งเลยเหรอ
เสียเวลา
เงียบ
อ๋อ
หากไม่ว่าหม่อมฉันเดินกลับเมืองแล้วกว่าจะมาถึงที่นี่มันก็ใช้เวลานาน
อ๋อจริงจริงจริง เป็นความจริงเป็นความจริง
แต่งวันนี้
ทั้งคู่นะสวยหล่อกันทั้งคู่เลยเออถ้าหากว่าแม่มึงเห็นว่าดีก็แต่งกันวันนี้ไปเลย
จะได้คู่กันวันนี้เลย วันนี้ไปเลย
เฮ้ย
พ่อแม่มึง
โอ้โห ยังไงเนี่ย
อะไรเล่า
นี่ไม่ต้องมาก็ได้มั้งเนี่ย
ไม่มา
ไม่คุยไม่คุยกับฉันเลยอ่ะ ไม่ยังไงเนี่ยนี่คุยแต่อยู่กับเมียเขารู้ไหมเนี่ยว่าเขาหึงใช่ประจำเมจ่า โอ้โห อ่อนยอมกับเมียเขาไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย เบาเบาเบา
ทำไม
ก็ คนตั้งเยอะตั้งแยะไม่อายเขาไงหรอ
จะไปอายทำไมผัวเมียกันเออเอาสิเอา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 
เออ ให้มากอดรักกันหน้าเวทีมันน่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดอะไรกับผัวเมียกันเออ คนเขาก็รู้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผัวเขาเตะเอา
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
นี่พาบาทถามจริงๆอะ
ไม่มี
ฮะ
เราเป็นลูกแท้ๆพ่อเขาไปเนี่ย
เอ้า ดี เอ็น เอ เดียวกันเลย
ดีเอ็นเดียวกันด้วย
ทำไมอ่ะ
ทำไมเบ้าตาเอ้ยเบ้าหน้าเสด็จพ่อกับเสด็จลูกเนี่ยไม่เหมือนกันเลยอะ
เมื่อก่อนข้าลำบากเว้ย
ลำบากมาทำอะไร
ข้าพาทหารไปทอดแหหลังวังหน้าข้าก็เลยเป็นแบบนี้
เหรอ มาพักผ่อนซะบ้างเดี๋ยวกูเห็นไลฟ์สดพันขนนกแม่งอยู่นั่นแหละ ดีดลูกหรือไง
อ่ะ เออองค์ราชบุตร
ได้ไหมพี่ยักษ์ค่ะแต่งวันนี้เลยนะพี่ยักษ์ค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จก่อนเพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันดวง
เลย
นะจ๊ะ
ทองคิดว่ามันยังเร็วเกินไปหม่อมฉันดวงทองยังไม่พร้อมขอเวลาให้หม่อมฉันหน่อยได้หรือเปล่าเพคะ
ได้สิลูกตามใจเจ้า
ขอพระทัยเพคะ
ราชบุตรถือว่าเราน่ะเป็นกษัตริย์หากแม้ว่าจะจัดงานใหญ่อะไรทั้งทีหนึ่งจะจัดโดยพลการน่ะพ่อเห็นว่าไม่เหมาะสมเอาอย่างนี้แล้วกันนะพ่อคิดว่าเจ้าทั้งสองคนน่ะ ดูใจกันสักเจ็ดวันไปก่อนก็แล้วกันหากแม้ว่ารักกันชอบกันจริงเจ็ดวันข้างหน้าจัดการพิธีแต่งงานให้เจ้าอย่างสมพระเกียรติเลยละลูกเจ็ดวัน
เจ็ดวันเลยเหรอพี่ยักษ์ค่ะ
พ่อแม่มึง
โอ้โหตั้งเจ็ดวันนะพี่ยักษ์ค่ะเสด็จพ่อ
เจ็ดวันแค่เจ็ดวันลูก
รีบจะไปทนได้นะพี่ยักษ์ค่ะ
เออฝ่าบาทผมฉันคิดว่าเจ็ดวันมันจะนานไปเรามาเล่นคืนนี้คืนเดียวนะพี่ค่ะ
เจอ เฮ้ยเขาที่ต่างเอา
เอาที่ต่างเอาใจเย็นใจเย็นก่อน
เออ
เจ็ดวันลูกดีแล้ว
นะลูกนะ
อ่าก็ ก็ได้พะยะค่ะเจ็ดวันก็เจ็ดวันพะยะค่ะแต่ว่าเจ็ดวันน่ะมันก็นานระหว่างที่รอเนี่ยวันนี้กระหม่อมฉันอยากจะขอให้น้องรุ้งทองพากระหม่อมฉันไปเที่ยวเล่นอุทยานหลวงไปดูดอกไม้สวยๆงามๆ ที่เมืองนี้หน่อยได้ไหมพะยะค่ะ
ว่าไงลูก
ได้เลยลูก
เดี๋ยวไปในเมื่อเป็นความประสงค์ของเจ้าพี่
ได้ไหมจ๊ะ
หม่อมฉันก็ยินดีที่จะพาไปเบค่ะ
เออเออเออดีแล้วลูกเออทำความรู้จักมักคุ้นกันไว้
เบค่ะพระเจ้าอา
แล้วเดี๋ยวเราค่อยตรงค่อยแต่งอะไรกันก็เออดีแล้วลูก
ตกลงตามนั้นก็แล้วกันเพราะฉะนั้น
พะยะค่ะ
เออเออ
อ่ะ
เออถ้าอย่างนั้น
ทุกคน
ดีแล้ว
ไปด้วยกันกับหญิงนะจ๊ะ
แยกย้ายกันไปพักนะ
โอ้เจ้าพี่
เดี๋ยวเราก็ไป
จะรีบไปพักแล้วเหรอเพคะหม่อมฉันมาเมืองนี้หม่อมฉันก็อยากจะเที่ยวชมเมืองบ้างนะพ่อเมือง
จ้า โอ้โหนี่ไม่มีปัญหาเลยเมืองพี่เนี่ยรับรองว่าสวยงามมากต้นไม้
จริงเหรอพ่อเมือง
ต้นไม้ดอกไม้นี่สวยงามทั้งหมด
โอ้ย
เดี๋ยวพี่พาเที่ยว
อยากเห็นมากเลย
รับประกันได้เลยว่าจะต้องถูกใจแน่นอนเป็นยังไง
อยากเห็นเหมือนกันไปก็ไป
เอาถ้าอย่างนั้นอย่าอยู่ช้ารีบพากันไปไป
เฮ้ย โอ้โหนี่เจ้าอะไรเนี่ยล้อให้แขกเลย
อะไร
นี่มีพิรุธเนี่ยสองคนเนี่ย
นี่เจ้าที่ไหนเนี่ย
ทำไมเจ้าพี่
นี่เธอเป็นเมียฉันนะ
ทำไม
จะไปตัดชุดสีเดียวกันมานี่เป็นลิเกผัวเมียกันไม่ได้นะฮะ
ผัวเมียที่ไหน
ตรีมตรีมเขา
อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ
พูดจาตก
สับเยอะเหลือเกินร้องให้แกรก เจ้าที่ไหน
เออ เสด็จพ่อเรานี่ใช้ศัพท์เก่าเหมือนกันนะเนี่ย
ลิเกกูเก่าไอ้เนี้ยไปป่ะบาท
ไปกับหญิงนะจ๊ะ
รบกวนหน่อยนะจ๊ะน้องลุงทอง
อยากไปที่ไหนบอกหม่อมฉันได้นะเบค่ะ
เหมือนโชคหนุน บุญพา สวามิภักดิ์ได้
เดี๋ยวพา
คู่รักคู่ลมชมฉลา เหมือนได้เพชรเม็ดแพรวดุจแก้วพราวแม่งามเหมือนดาวประจำเมืองเรืองวิไล เหมือนได้เพชร เม็ดปลัง ที่จะฟังแหวน หา ได้แม้นมิ่ง
หล่อเนาะ
มิตร พิสมัย พี่จะรักฟังลึก ผนึกใน พระไม้ ใจรักเจ้า เท่าดวงตา พี่จะรัก น้องนี้ เป็นที
เดี๋ยวน้องนั่นน่ะสิ่เพคะ
สุด เหมือนอนุรุต อุ้มดม ชมอุสา
รีบไปเถอะเบค่ะ
เหมือนจะเด็ด รักมัน แม่จันทรา เหมือนรจนา คู่สร้างพระสังทอ งเหมือนเวสสันดรโพธิสัตว์ รักมัทสี เหมือนกามนิตรักวาสิทธี ไม่มีสองเหมือนคุณแผนรักมัน เอ้ยแม่วันทองจะขออยู่เป็นคู่ครองตลอดไป
ตามหม่อมฉันมาเลยเพคะ ตามมานะเพคะ เดี๋ยวพาไปเพคะ
ติดตามรับชม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพาไป